สาระเเสนสนุก ตอน มหัศจรรย์วันคริสต์มาส
ฮ่าฮ่าฮ่า
สนุกจังเลย
อ้าว กำลังทำอะไรกันอยู่ล่ะครับเด็กๆ
สวัสดีครับพี่สาระ พวกเรากำลังตกแต่งต้นคริสต์มาสกันอยู่ครับ
ส่วนหนูกำลังเตรียมถุงเท้าไว้รอของขวัญค่ะ
ว้าว สวยมากครับเด็กๆ แล้วน้องๆ ทราบไหมครับ ว่าใครจะเป็นคนนำของขวัญมาให้น้องๆในคืนนี้
ลุงซานต้า
ลุงซานต้า
เก่งมากครับทุกคน แล้วมีใครรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้ววันคริสต์มาสคือวันอะไร
เอ๊ นั่นสิ เธอรู้ไหมบลู
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วเธอล่ะพิงค์ เธอรู้ไหม
ฉันไม่รู้
เอาล่ะ เอาล่ะ เอางี้แล้วกัน ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวพี่สาระจะบอกให้พี่ใจดี มาเล่าให้น้องๆทุกคนฟังนะครับ ว่าจริงๆแล้ววันคริสต์มาสคือวันอะไร
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับพี่ใจดีอีกแล้วนะคะ พี่สาระให้มาถามเรื่องวันคริสต์มาสกับพี่ใจดีเหรอคะ ไม่มีปัญหาค่ะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้พี่ใจดีจะมาเล่าเรื่องราววันคริสต์มาสให้น้องๆฟังกันนะคะ ทุกๆวันที่ 25 ธันวาคมของทุกๆปี คือวันคริสต์มาส
แล้ววันคริสต์มาสมีความหมายยังไงเหรอคะพี่ใจดี
วันคริสต์มาสเป็นวันหยุดของคริสตศาสนิกชน ซึ่งจัดเพื่อเฉลิมฉลองการประสูติของพระเยซู บุตรของพระเจ้านั่นเองค่ะ โดยเทศกาลนี้จะมีกิจกรรมแห่งความสนุกและความสุขมากมาย มีใครบอกพี่ใจดีได้บ้างคะ ว่ามีอะไรบ้าง
มีการมอบของขวัญและตกแต่งต้นคริสต์มาสให้สวยงามครับ
ส่วนหนูชอบร้องเพลงค่ะ โดยเฉพาะเพลง Jingle Bell
และวันคริสต์มาสจะมีคุณลุงใจดีคนหนึ่งที่สวมชุดสีแดง ประดับด้วยเฟอร์สีขาว หนวดของคุณลุงก็ขาว เหมือนกับหิมะ ไหนๆลองบอกพี่ใจดีหน่อยสิคะ ว่าคุณลุงคนนี้ชื่ออะไร
ลุงซานต้า
ว้าว เก่งมากค่ะ
ผมเคยวางแผนจะตื่นมาเจอลุงซานต้าด้วยครับ แต่ก็หลับเพลินจนเช้าทุกทีเลย
เก่งมากค่ะเด็กๆ และด้วยเทศกาลนี้เปรียบได้ดังเทศกาลแห่งความสุขที่จะทำให้ทุกๆคนในครอบครัวได้ทำกิจกรรมร่วมกัน จนทำให้เทศกาลนี้เป็นวันหยุดของทุกๆคน ทั้งคริสตศาสนิกชนและคนทั่วไป เอาล่ะ ทีนี้น้องๆทุกคนก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าวันคริสต์มาสมีความหมายยังไง คราวนี้ก็ได้เวลาไปแต่งต้นคริสต์มาสกันแล้ว ไปกันเถอะพวกเรา
แล้วอย่าลืมผูกถุงเท้าไว้รอของขวัญจากคุณลุงซานต้าด้วยนะครับ เด็กดีทุกๆคน บ๊ายบาย Merry Christmas นะครับ โฮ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 
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ คุณหนูหนู